สวัสดีทุกคนที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ผม ผมรู้สึกว่าผมอยากจะทำ Jurassic World The Game มาสักพักหนึ่งแหละ อ่า อยากจะทำมาสักพักหนึ่งแล้ว ผม วันนี้ผมคิดว่าผมจะมารีวิวตัวนี้ ชื่ออะไรวะ อลัน มา มาจัน มาจันกาโซลัส นะ เราดูร่างแรกกันเลย ร่างแรกมันก็จะเป็น ตัวโล่งๆ สีธรรมชาติ สีเทา แล้วก็แหกปากเหมือนธรรมชาติ เป๊ะ เนี่ยพูดปุ๊บมันจะแหกปากแล้วเนี่ย ร่างสองมันก็จะมีอันนี้เพิ่มขึ้นมา ลาย ตัวออกสีฟ้าๆขึ้น เท่ดีนะนี้ ร่างสามก็สีฉูดฉาด สีฟ้าลายน้ำเงิน ร่างนี้ผมคิดว่าสีเท่ดี มาร่างสุดท้ายปุ๊บ โอ้โห ม่วงมาเลย ม่วงม่วงเลย ม่วงใต้ท้องมันสีเหลือง และร่าง ร่างนี้จะมีเงี่ยงๆหนามมาบนหลังเลย นะ เออ ถ้าจะไม่ผิดมันมีแพ็คหนึ่งมาตี ไม่ให้ตี ผมจะได้ไปตีมันเลย มันจะตียังไง นี่นี่นี่ แพ็ค T-Rex อันนี้เดี๋ยวมาจันกาไว้รอบท้ายๆไป นี่อะไร จะไม่อ่อนข้อให้มันเด็ดขาด เออ ผมไม่เก็บก่อน ตีมันรอบเดียวไม่ตายหรอก อ่าฮะ อ่า กันหมด ถือว่าประสบความสำเร็จนะเรา ตีมาดิ ถ้าตีไม่เป็นไร เขาเก็บไปเยอะแล้ว เออ รอบแรกผ่านไป จระเข้ ก็จระเข้ อ่า รอบสอง เจนสองเหรอ เจนสอง อ่ะ ไปชนกับไอ้นี่มา อลันกาโซลัส จริงๆอลันกาซอรัสนี่มันก็มาจากไอ้มาจังกาซอรัสนั่นแหละครับ เอาไปผสมกับไอ้ตัวนกอ่ะ ไม่รู้ชื่ออะไร อ้าวฉลาดกว่ารอบที่แล้วด้วย อ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดมันตีมาตอนนี้โอ้ รอดยังรอด ไม่ตายง่ายหรอกเว้ย ช็อตเดิมเป๊ะเลย อืม แค่ damage น้อยลงแค่นั้นเองอะไรอะไร <laughs> คลิปยังสั้นอยู่เลยจะตีหมดแล้ว <laughs> มีแพ็คอะไรตีเล่นอีกเปล่าวะ อ๋อนี่มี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 อยู่มีอยู่ ต่อรอบรอบที่สาม มันเล่นค่อยแล้ว มามาไหนๆก็จะรีวิวไปท้าชนมันหน่อย สู้ได้ปะวะ วัววัวเล็กกว่า ไม่อย่าตีโอเค เป็นเรามีสายป้องกันไป ฮะ ปรับเสียงหน่อยเสียงดัง ตีมันหนึ่งกับสี่ช่างมันจะตีมันไปเลยแหละ อ้าวชนะด้วย แหมแพ็คนี้ทำไมมันเล่นไวจังวะเพิ่งห้านาทีเอง แต่ตังหมด ตังหมดจริงจังโอ้โหเกณฑ์สองโอเคโอเค โอเคเลย โอ้ โอ้ เหมือน เจ ดับเบิลยู เราจะ สามารถเปิดซองได้แล้วนั่นแหละ มาเปิดซองไปกันเลย โอ้โอ้ อืม ขอไปทำปกคลิปหน่อย ไม่ทัน เออ ช่างมันเถอะ แหม แคปไปทำปกคลิปไม่ทัน ไม่เป็นไรหรอก เขามีปกคลิปรอไว้อยู่แล้ว ทำอะไรต่อดี อ๋อ นี่นี่นี่ เออลันกาซอรัส มันเป็นไอตัวเนี้ย มันก็เกิดมาจากไอ มาจุนกาซอรัสเนี่ยแหละ นี่ รวมกับนก ไอไอนกเนี่ยไม่รู้ชื่ออะไร อืม เอามารวมกันเป็น มารวมกันเป็นไอ อารันกาโซลัส ผมว่าเท่นะ เก่งด้วย อ่านี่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  ตอนนี้ก็ล่างหนึ่งกันทุกตัวที่มีอยู่ ไม่ได้พัฒนาร่างมันเลย อ่า มีอะไรทำอีกเปล่าวะ อ๋อ รับ quest ได้ ดี เอ็น เอ อ่าฮะ หนึ่งพัน ดี เอ็น เอ อ่า นี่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 ตีอันนี้ก็ได้ หรือไปตีกันอื่นวะ หรืออันนี้ดี หรือจะตีอันนี้ดี อืม อันนี้ดีกว่า แต่เป็นคอมมอนนะ ไม่มีตัวนี่หว่า ไม่มีตัวไปเล่นอันนี้ก็ได้ อ่ะ นี่ อันนี้ นะ เออ มีนกไปปะ นก นกเก่งสุดของฉัน มีแค่ตัวนี้งั้นเลย แรปเตอร์ปะ อ่ะ มา มา พลังคนละอย่างกันเลย ตายแน่ๆเลย อ้า เฮ้ย แกฆ่าเพื่อนฉัน ฉันไม่ไว้ชีวิตแกแน่นอน ตาซะอะใคร ทำอะไรมา อืม กลายเป็นเสียเปรียบมันซะงั้น อะไรวะเนี่ย แต่ damage มันน้อย damage มันน้อย damage มันน้อยไหวอยู่ หมดไปเลย อืม เจ็บไปอีกหนึ่ง อ้าว เฮ้ย มึงญาติกันมาเนี่ย แบบนะ นี่ญาติกันมาเนี่ย หน้าตาคล้ายกันเลย นะ ตัวนี้ปัจจุบันมาเป็นเต่าแน่เลย ถ้ากัดเหมือนเต่า อืม ผ่านไปฮะ ผ่านป้าย ผ่านป้าย อันนี้ผมก็เล่นมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว อันนี้ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ก็มีเยอะนี่หว่า เออ ดีสักรอบนึง ดีนี่นี่ อันนี้ อันนี้ จะได้ปลดล็อกไอ้ลิตาเตอร์ ตัวหนักจังวะ ทำไมตัวมันหนักหน่วงงี้วะ อ่ะ เมื่อไหร่จะได้ตัวมันตรงปกวะ ราชาสล็อตปะทะลิตาเตอร์ ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าไอ้ราชาสล็อตนี่มันเหมือน เหมือนมันมีเหนียงอะ คอ คอตรงคอมันเหมือนมันแบบเป็นชั้นๆเนาะ อืม อ่ะ เนี่ย อ่าฮะ มันกัน ชวนงงเลย อ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย ตายแน่ๆเลยวะ อ้าว เก็บไว้ มีตั้งสี่ เก็บไว้อีก อ่ะ อีกหกไปเลย มาใจร้อนเลยกู เก็บไปอีกสองด้วยนะ เอาดิ เอาดิโอ้แหลกแหลก มันเก็บอะไรนักหนาวะ ไม่ผ่านแน่เลยเว้ย โอ้โห อ่ะ อ่ะ ข้าวเลย กาตูเลย เตโต เอื้อ วิ ตัวดีๆก็เอาไปตีแพ็คหมดแล้ว อ่ะ เอาเป็นว่าพอแค่นี้แหละ แค่นี้แหละ อ่ะ ต้องมารีวิวอลันกาโซรัส เอ้ย <laughs> มาจันกาโซรัส นะ แล้วก็เหมือนได้รีวิวอลันกาโซรัสเวลในร่างแรกไว้ด้วย ในตัวนะ ก็จบกันแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรจะทำแล้ว นะ